สาวกเทียมเป็นอย่างไร และเราเป็นสาวกเทียมหรือไม่ ให้เรามาดูด้วยกันนะครับ
C G N T V.
สวัสดีครับพี่น้องครับ พบกับผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ กับรายการ Living Life นะครับ รายการที่จะทำให้เรานั้นลึกซึ้งและมีความเข้าใจในพระเจ้าพระเจ้ามากขึ้นวันต่อวันนะครับ เป็นรายการที่สดใหม่ทุกวันเลยนะครับ สำหรับในวันนี้นะครับ พบกับผมองค์การเดชยาเช่นเคยนะครับ เราจะศึกษาพระธรรมลูกาบทที่ เก้า ข้อ สามสิบเจ็ด ถึงข้อที่ ห้าสิบ ด้วยกันครับ
ลูกา บทที่ เก้า ข้อ สามสิบเจ็ด ถึง ห้าสิบ
วันรุ่งขึ้น เมื่อพระองค์กับสาวกสามคนนั้นลงมาจากภูเขาแล้ว มหาชนมาพบพระองค์ นี่แน่ มีชายคนหนึ่งในฝูงชนร้องว่า ท่านอาจารย์ โปรดช่วยดูลูกของข้าพเจ้าด้วย เพราะข้าพเจ้ามีลูกเพียงคนเดียว เวลาเขาถูกผีสิง เด็กก็กรีดร้องขึ้นทันที ผีมักจะทำให้เขาชักดิ้นชักงอ จนน้ำลายฟูมปาก ทำให้เนื้อตัวเขาฟกช้ำ และไม่ค่อยยอมออกจากตัวเขา ข้าพเจ้าขอให้พวกสาวกของพระองค์ขับมันออก แต่เขาทำไม่ได้ พระเยซูจึงตรัสตอบว่า โอ้ นี่เป็นยุคที่ขาดความเชื่อและวิปลาส เราจะต้องอยู่กับพวกท่านนานแค่ไหน และจะต้องอดกลั้นกับพวกท่านนานเพียงไร จงไปพาบุตรของท่านมาที่นี่ ระหว่างที่เด็กคนนั้นกำลังมา ผีก็ทำให้เขาล้มลงชัก แต่พระเยซูตรัสสำทับผีโสโครกนั้น และทรงรักษาเด็กให้หาย แล้วส่งคืนให้บิดาของเขา ทุกคนต่างก็ประหลาดใจมากในความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า ระหว่างที่พวกเขายังประหลาดใจอยู่ เพราะเหตุการณ์ทุกอย่างที่พระเยซูทรงทำนั้น พระองค์ตรัสกับพวกสาวกของพระองค์ว่า จงฟังคำเหล่านี้ให้ดี คือว่าบุตรมนุษย์จะต้องถูกมอบไว้ในมือมนุษย์ แต่พวกสาวกไม่เข้าใจคำตรัสนี้ เพราะความหมายถูกซ่อนไว้จากพวกเขา เพื่อเขาจะไม่เข้าใจ และพวกเขาไม่กล้าถามพระองค์ถึงเรื่องนี้ มีการทุ่มเถียงกันเกิดขึ้น ท่ามกลางพวกสาวก ว่าในพวกเขาใครยิ่งใหญ่ที่สุด พระเยซูทรงหยั่งรู้ความคิดในใจของพวกเขา จึงให้เด็กคนหนึ่งมายืนอยู่ข้างๆพระองค์ แล้วตรัสกับพวกเขาว่า ถ้าใครยอมรับเด็กเล็กๆคนนี้ในนามของเรา คนนั้นก็ยอมรับเรา และใครที่ยอมรับเรา คนนั้นก็ยอมรับพระองค์ผู้ทรงใช้เรามา เพราะคนที่เล็กน้อยที่สุดในพวกท่าน คือคนที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ยอห์นทูลพระองค์ว่า อาจารย์ พวกข้าพระองค์เห็นคนหนึ่งขับผีออก โดยพระนามของพระองค์ และข้าพระองค์ห้ามเขา เพราะเขาไม่ได้อยู่ในกลุ่มเรา พระเยซูตรัสกับพวกเขาว่า อย่าห้ามเขาเลย เพราะว่าใครก็ตามที่ไม่ได้ต่อสู้ท่าน ก็อยู่ฝ่ายเดียวกับท่านแล้ว
จากเมื่อวานนี้นะครับเราได้เห็นถึงลักษณะสาวกแท้ไปแล้วนะครับสำหรับวันนี้เป็นเหตุการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับซึ่งทำให้เราได้เห็นถึงลักษณะของสาวกเทียมเช่นเดียวกันสามประการให้เรามาตรวจสอบชีวิตของเราด้วยสิครับว่าเรามีสามประการนี้อยู่หรือไม่ ถ้ารู้สึกว่ามีสามประการนี้อยู่เราต้องรีบพัฒนาและรีบปรับปรุงอย่างเร่งด่วนเลยนะครับเอาละนะครับในหัวข้อตอนนี้ผมอยากให้หัวข้อว่าลักษณะของสาวกเทียม ผมเห็นอยู่ประการที่หนึ่งก็คือว่าสาวกเทียมขาดความเชื่อครับอยู่ในข้อที่สามสิบเจ็ดถึงข้อที่สี่สิบเอ็ด เหตุการณ์ตอนนี้มีชายคนหนึ่งได้พาลูกชายที่ถูกผีสิงมาให้พระเยซูเพื่อจะขับผีเหล่านี้ออกเพราะว่าอะไรครับก่อนหน้านี้นะครับผู้ชายคนนี้ได้พาลูกชายนะครับมาให้กับสาวกขับผีแต่ผีก็ไม่ออกนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้น จนในข้อที่สี่สิบเอ็ดพระเยซูก็ตรัสบอกว่าโอ้นี่เป็นยุคที่ขาดความเชื่อและก็วิปลาสเราจะต้องอยู่กับพวกท่านนานแค่ไหน ความเชื่อนั้นเป็นเหมือนกุญแจที่ทำให้เราเห็นถึงฤทธิเดชของพระเจ้า นี่จึงเป็นองค์ประกอบที่สำคัญของสาวกแท้ ถ้าหากเราขาดสิ่งนี้ไปก็เป็นการยากที่เราจะออกไปทำพันธกิจของพระเยซูไม่ว่าจะเป็นการขับผีหรือการรักษาโรควันนี้นะครับความเชื่อในพระเยซูของสาวกแท้นั้นจะต้องเข้มข้นนะครับไม่ใช่เป็นแบบสาวกตอนนี้ที่ความเชื่อนั้นน้อยเหลือเกินจนพระเยซูนั้นออกปากว่าเป็นยุคที่ขาดความเชื่อ นี่คือลักษณะของสาวกเทียมนะครับขาดความเชื่อวันนี้นะครับขอให้พวกเราขอให้ทุกท่านนะครับได้พัฒนาความเชื่อของเราให้เติบโตขึ้นในพระเจ้าวันต่อวันนะครับนั่นคือประการที่หนึ่งประการที่สองก็คือว่าสาวกเทียมจะให้ความสำคัญด้านกายภาพมากกว่าด้านจิตวิญญาณ พบในข้อที่สี่สิบสองถึงข้อที่สี่สิบแปด เมื่อพระเยซูนั้นขับผีเสร็จนะครับพระองค์ก็ตรัสกับสาวกว่าในข้อที่สี่สิบสี่ จงฟังคำเหล่านี้ให้ดีพระเยซูย้ำเลยนะครับบอกว่าสิ่งที่จะพูดต่อไปนี้สำคัญนะจงฟังให้ดี นะครับนี่คือสิ่งที่พระองค์พูดคือว่าบุตรมนุษย์จะต้องถูกมอบไว้ นะครับในมือมนุษย์ และในข้อที่สี่สิบห้า พระคัมภีร์ระบุไปบอกว่าแต่สาวกไม่เข้าใจคำตรัสนี้ ไม่เข้าใจและก็ไม่สนใจเลยนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งคำตรัสของพระเยซูนั้นกำลังบอกถึงสิ่งที่สำคัญด้านจิตวิญญาณที่จะเกิดขึ้นนั้นก็คืออะไรครับก็คือการตายเพื่อไถ่บาปให้กับมนุษย์ทั้งหมด นะครับให้กับมนุษย์ที่อยู่บนโลกนี้ทั้งหมด พระเยซูกำลังบอกว่าพระองค์จะไปที่ไม้กางเขนและตายไถ่บาปแต่สาวกไม่เข้าใจ ในทางตรงกันข้ามนะครับพวกเขายังเข้าใจว่าพระเยซูนั้นเป็นกษัตริย์ที่จะมาปกครองในโลกนี้และพวกเขาก็ห่วงแต่เรื่องตำแหน่ง สิ่งที่เป็นนะครับอยากเยื่อนะครับในฝ่ายกายภาพก็คือยศถาบรรดาศักดิ์และตำแหน่งว่าใครจะเป็นใหญ่กว่ากันจนไม่สนใจคำตรัสที่เป็นฝ่ายวิญญาณเกี่ยวกับเรื่องของการสิ้นพระชนขององค์พระเยซูเลย นั่นสะท้อนว่าสาวกเทียมให้ความสำคัญด้านกายภาพ มากกว่าด้านจิตวิญญาณ วันนี้ท่านคิดว่าท่านให้ความสำคัญด้านกายภาพหรือด้านจิตวิญญาณมากกว่ากันครับท่านต้องตอบตัวเองนะครับ ประการที่สามครับอิจฉาแบ่งพรรคแบ่งพวกนี่คือสาวกเทียมครับ อยู่ในข้อที่สี่สิบเก้าถึงข้อที่ห้าสิบ ยอห์นได้พูดกับพระเยซูบอกว่าเขาได้เห็นชายคนหนึ่งขับผีออกในนามของพระองค์ และสาวกก็พยายามไปห้ามเขาแล้วว่าอย่าทำอย่าทำโดยให้เหตุผลว่าผู้ชายคนนั้นไม่ใช่หนึ่งในพวกของเรา สาวกคงอิจฉาและก็เสียหน้าเพราะว่าก่อนหน้านี้ในลูกาบทที่เก้าข้อสี่สิบพวกเขาไม่สามารถขับผีออกได้นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นสาวกได้แสดงของความเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณสาวกนั้นสูญเสียความมั่นใจซึ่งเป็นลักษณะของสาวกเทียมนะครับนี่คือสูญเสียความมั่นใจเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณ ถึงตรงนี้นะครับพระเยซูก็ได้สอนเหล่าสาวกบอกว่าอย่าอิจฉาและก็อย่าแบ่งพรรคแบ่งพวกถ้าเห็นคนอื่นทำในสิ่งที่เราทำไม่ได้ก็จงขอบคุณก็จงชื่นชมเพราะว่าทุกคนก็คือพี่น้องของเราเขาไม่ใช่ศัตรูของเราแต่เขาก็คือพวกเดียวกันกับเรานี่แหละ เช่นเดียวกันนะครับวันนี้เราต้องรับใช้อย่างเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันกับพี่น้องทุกคนครับทุกคริสตจักรไม่แบ่งพรรคไม่แบ่งพวก อย่าถือว่ากลุ่มเราดีที่สุดกลุ่มอื่นไม่ดีเท่ากลุ่มเรา คริสเตียนกลุ่มอื่นไม่ดีเท่าคริสเตียนโบสถ์เรา ไม่ทำงานหนักเท่าเรา พี่น้องครับอย่าให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นถ้าสิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นแสดงว่าท่านยังไม่ได้เป็นสาวกแท้ของพระเยซู สาวกเทียมอิจฉาแบ่งพรรคแบ่งพวกแต่สาวกแท้รับใช้เป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันครับ นี่คือลักษณะสิ่งที่เกิดขึ้นสามประการที่ผมเห็นในพระวจนะของพระเจ้าตอนนี้ให้พี่น้องได้ลองตรวจสอบท่าทีภายในจิตใจของเราด้วยกันสิครับว่าเป็นอย่างไร ให้เราอธิษฐานด้วยกันครับ ข้าแต่พระบิดาเจ้าเราทั้งหลายขอบคุณพระองค์ขอพระเจ้าโปรดทรงเมตตาหลายครั้งเรานั้นยังจะยังเป็นเด็กฝ่ายวิญญาณและอ่อนแออยู่ หลายครั้งเรามีความคิด แบบโลกไม่ได้มีความคิดที่เติบโตเป็นผู้ใหญ่ ขอพระเจ้าทรงเข้ามาพัฒนาความคิดของเราให้เรานั้นได้เติบโตเป็นสาวกที่เข้มแข็งมากขึ้นทุกวัน ขอพระเจ้าโปรดทรงอวยพรทุกคน ไม่ให้มีสักคนหนึ่งที่จะเป็นสาวกเทียมแต่เป็นสาวกแท้ของพระเจ้าที่เติบโตและรับใช้พระเจ้าอย่างประสบความสำเร็จและมีความสุขร่วมกับพี่น้องที่เป็นคริสเตียนไม่ว่าจะเป็นในคริสตจักรเราต่างคริสตจักรในประเทศของเราหรือต่างประเทศเราทั้งหลายอธิษฐานขอบคุณพระองค์ในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน ผมอยากจะขอเชิญชวนพี่น้องนะครับอย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ cgntv และก็รายการ Living Life นะครับรายการดีๆเป็นสื่อที่ดีครับที่พูดถึงเรื่องราวของพระเจ้าดังนั้นเองนอกจากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วนะครับอย่าลืมเข้ามาแสดงความคิดเห็นเข้ามาคอมเมนต์ถึงความคิดของพี่น้องนะครับหรือเข้ามาแชร์เข้ามาแบ่งปันได้ขอพระเจ้าอวยพรครับ